ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับพี่มีกิจกรรมแจกเพชรมาให้ทุกคนเล่นเว้ยทุกคนครับแบบว่าทุกคนครับแค่ทุกคนเล่นกิจกรรมนี้นะครับก็ทุกคนก็ได้เพชรจากพี่ฟรีๆนะครับก็เพชรในวันนี้พี่ก็แจกประมาณห้าร้อยเพชรเลยนะครับทุกคนครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองครับทุกคนครับแค่รางวัลเดียวก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้กิจกรรมนี้นะครับมีวิธีง่ายๆเว้ยคนดูครับหนึ่ง คือกิจกรรมนี้นะครับทุกคนต้องมีเฟซเว้ยคนดูครับคือทุกคนต้องมากดไลค์เฟซผมนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับกดไลค์กดไลค์โปรไฟล์ผมและคอมเมนต์ใต้โปรไฟล์โดยใช้คำคมหรือว่าแคปชั่นนะครับทุกคนครับทุกคนต้องพิมพ์แคปชั่นหรือคำคมนะครับทุกคนครับพี่จะสุ่มรับพี่จะสุ่มแจกเพชรนะครับว่าแคปชั่นไหนคำคมไหนถูกใจ MUNGZER จะแจกคนนั้นเองนะเว้ยคนดูก็ก็ทุกคนก็สามารถเล่นได้ง่ายๆเลยนะเว้ยคนดูครับผมก็จะโพสต์รูปตัวเองแล้วก็ปักหมุดไว้นะครับทุกคนครับก็สามารถทุกคนก็พิมพ์แคปชั่นตรงนั้นเลยนะครับทุกคนครับก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนครับกดไลค์จะกดแชร์ก็ได้นะครับทุกคนครับแคปชั่นไหนคำคมไหนจริงๆถูกใจ MUNGZER เอาไปเลยห้าร้อยเพชร ก็ไปดูก็ไปดูคลิปของเรากันเลยครับทุกคนไปเลยเมื่อผมสุ่มรับเพื่อนแต่โดนสาวด่าหาสุ่มรับ เอฟ ซี กันดีกว่า ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ อ่าใครอะใครอะดีค่ะดีค่ะอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ตึงอะไรแล้วเป็นผู้สาวในเทศหรือผู้ชายกันนี่อยู่แค่ดังเล่นไกลๆโอ้โหอยู่แค่ดังเล่นไกลๆว่ะซะ ก็โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็สร้างห้องมาแล้วนะครับทุกคนครับโอเคเชิญไป ไหนผู้สาวคนนี้หรอที่ห้าวกับเราครับทุกคนครับแน่ผู้สาวสมัยนี้นะครับมันห้าวจริงๆเลยเว้ยคนดูครับผมก็แค่สุ่ม add เพื่อนไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมก็แค่สุ่ม add เพื่อนไปนะครับว่าจะหาคนดีๆแบบว่ามาดัน rank ไม่ใช่แบบ add ไปเฉยๆครับทุกคนครับแค่ add ชิวๆอย่างนี้แต่ก็ดันเจอผู้สาวห้าวมาด่าซะงั้นน่ะทุกคนผมไม่ชอบไปนะ เห็นนานเข้าจังวะทุกคนโอ้โห ไม่ใช่แบบหนีไม่ใช่กดออกเกมหนีไปแล้วนะ ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมกับผู้สาวห้าวแล้วนะครับทุกคนครับมาดูกันนะครับว่าผู้สาวห้าวคนนี้นะครับมันจะเป็นยังไงคนดูกล้ามาหาเรื่องกับราชาเน็ตกากกับเราได้หรือ แต่ก่อนนะครับผมเป็นราชาแต่ก่อนนะครับผมเป็นราชาอะไรก็ไม่รู้แต่ แต่ล่าสุดเป็นราชาเน็ตกากครับทุกคน เน็ตกากเน็ตกากโหผมเป็นเน็ตกากผมเน็ตกากมากเลยนะคนดูดูสิโอ้โหเน็ตร้อยกว่าเลยครับทุกคนผมเป็นราชาเน็ตกากหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมาดิเน็ต ถึงแม้เน็ตเราจะกากแต่ใจเราร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยคนดูอึ๊บ อุ้ยโอ้โหวาบวาบ วาบหรอแม่สาวน้อยถึงมันจะไม่น้อยเถอะอันนั้นฮะ เฮ้ยมาดิเฮ้ย ห้าวดีนักหรอ ก็ตายไปสิครับ โอ้ ย ที่หลังอย่ามาท้าที่หลังอย่าไปห้าวใครนะ ลัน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 ลาแบบ คลิปนี้นะครับผมคงแบบว่าชนะชิวๆครับทุกคนครับถึงแม้จะเป็นตาแรกของวันไม่ใช่หรอกครับทุกคน ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือหลังหลังจากจบ stream แล้วนะครับทุกคนครับผมก็คือ MUNGZER แห่งภาคอีสาน MUNGZER แห่งภาคอีสานมาดิ มาดิ ผมจะผมคือผู้เล่นแห่งภาคอีสานครับทุกคน ผมคือผู้เล่นแห่งภาคอีสานปึ๊บ ตายแล้วเหรอตายแล้วติ ผมก็ว่าอยู่ผมลืมอะไร ผมลืมใส่หมวกครับท่านผู้ชมโอ้ยดีนะ ผมลืมใส่หมวกครับทุกคนเมื่อไหร่จะขึ้นมาละอีนางหนูโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ รีบๆขึ้นมาแล้วก็รีบตายซะเถอะ ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับผู้หญิงที่ห้าวๆแบบนี้ทุกคนวันก่อนก็เจอวัยรุ่น เอ เอฟ แล้วนะครับทุกคนครับถ้าใครอยากให้ผมเอาวัยรุ่น เอ เอฟ ลง ถ้าใครอยากให้ผมเอาคลิปวัยรุ่น เอ เอฟ ลง YouTube ก็คอมเมนต์มาเลยครับเพราะว่าผมก็ลงแค่ใน YouTube แค่หนึ่งนาทีแล้วก็ใน TikTok นะครับทุกคนครับใครให้ผมลงคลิปอันนั้นก็คอมเมนต์มานะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์เฟซผมด้วยมีกิจกรรมแจกเพชร อุ้ยเกือบดีนะแต่ผมช้า เออทุกคนครับกิจกรรมแจกเพชรร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคนครับก็ทุกคนก็ลองไปคอมเมนต์พิมพ์แคปชั่นได้นะครับถ้าใครพิมพ์แคปชั่นถูกใจ MUNGZER ก็ ถูกใจ MUNGZER ก็ได้เพชรไปอะครับทุกคนเออกดแชร์ก็เลยนะเผื่อแบบมีคนมากดไลค์เยอะกดเนี่ย ที่จริงก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคนครับที่จริงผมก็ไม่มีอะไรหรอกแค่เรียกคนดูมากดไลค์เฉยแล้วก็แจกเพชรนะครับทุกคนครับเพราะว่าไม่มีถึงแม้ผู้ติดตามเฟซผมจะมีพันแปดคนแต่คนกดไลค์แค่สิบคน ลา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 ไอตูออกไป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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ออกไปซะไอตูหัวใจยาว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 ไอตูหัวควาย เฮ้ยแตกเฉยเลย เอออัดแต่ตัวเขา เฮ้ย โอ้ยทุกคนเน็ตผมมันกากอยู่วะผมเป็นราชาเน็ตกากหรือเปล่าเนี่ยเออ เฮ้ยอีผู้หญิงเอ้ย จะ ยู เอ็ม พี เหรอน้อง ไม่ใช่บาวันนะจ๊ะที่จะทำได้แบบนั้นน่ะ เอา ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับทุกคนครับช็อตเวอร์เฮ้ยดีนะไม่โดนหัวถ้าโดนหัวนี่ไฮไลท์ อ้าวเอ้าโอ้ย เออดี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 ผู้หญิงห้าวว่าไงผู้สาวผู้สาวเซอร์ อุ้ย มาเด้ อีหยา ปะ ตายซะ ต้นเกมต้นล็อบบี้ ต้นเรื่อง ทำไมห้าวจังอ่ะทำไมถึงห้าววะคนดูโอ้ยไม่เหมือนกับปากเลยนะ มาเด มาเด ชิวๆแล้วแล้วกันนะครับทุกคนราชาเน็ตกากเบิ้ม ไอ้ก่อนเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยทุกคนแอคปุ๊บเท่ากับตาเลยเน็ตผมกากจริงๆครับทุกคน อย่างนี้ต้องเรียกว่าราชาเน็ตกากหรือเปล่า โอเคสดท้ายเราละนะ ดูนะ ก็แบบว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมช่วงนี้ยอดวิวยังน้อยเอ้ยยังน้อยอยู่อ่ะตายไปสิครับผม ไอ้ผู้หญิงห้าวผู้หญิงมาแตกนะเจ็ดเจ็ดศูนย์เอาสยับเลยนะไอ้ผู้หญิง <laughs> เอาซะยับยับเลยครับทุกคนผู้หญิงหรือผู้ชายกันกันผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ถ้าผู้ชายถ้าผู้ชายมันก็ต้องตึงๆกว่านี้สิผมคิดว่าน่าจะผู้หญิงจริงๆอะครับทุกคนครับเพราะว่าผมตกสยับเลยนะครับทุกคนเออ ก็ในเร็วๆนี้ก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนครับผมก็กำลังจะทำเกม Ark Survival Evolution แล้วนะครับทุกคนครับใครอยากดูผมนะครับใครอยากดูผมเล่น Ark ก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนครับคอมเมนต์มาเยอะนะทุกคนผมอยากรู้ว่ามีใครอยากดูผม
จะเก็บเป็นที่ระทึกไว้
ผมอยากรู้ว่ามีใครอยากดูผมเล่นเกม Ark หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน ผมก็ขอตัวไปแล้วนะขอดูครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนกดไลค์ให้กับกำลังใจกดแชร์ให้กับมีคนดูเพิ่มทำเพิ่มเติมมีกำลังใจและใครทักมาเฮ้ไปแล้วครับทุกคนครับฝากเฟซผมด้วยนะครับเฟซ MUNGZER ไม่ใช่เฟซเข็มชาติน้องด้วยนะครับทุกคนก็ไปกดไลค์เอาเพชรกันเยอะๆล่ะผมก็ขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย
Hold me not, give me back my mind, my thoughts that you're taking, stop me to care. Could the night help me shut you out?